สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาปั่นสล็อตกับเจ๊หมวยรวยเวอร์กันนะคะสำหรับเกมนี้นะ ชื่อเกม Santa Gift ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่า Santa จะแจกเจ๊หมวยเท่าไหร่นะคะ เว็บ Sky Casino 89 ค่ะ มีสล็อตให้เลือกปั่นนะคะ เป็นร้อยๆเกมเลยนะคะ มาขออีกตัวค่ะ ขออีกตัว เข้าเรียบร้อยจากฟรีเกมมาแล้ว ขอเยอะๆนะคะซานต้าค่ะได้ 10 ฟรีเกมคูณ 3 นะคะ รอบนี้มาดูกันนะว่าเจ๊หมวยจะซัดเท่าไหร่ซัดเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้เลยนะคะ มีหลายค่ายหลายเกมนะคะสำหรับสล็อต รอบนี้เจ๊หมวยขอยาวๆแล้วกันนะซานต้าจ๋า จัดมาค่ะ รับมาก่อนนะจ๊ะ รับมาก่อน เท่าไหร่ เท่าไหร่ อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่ออ๋อ 1,500 ค่ะ ฟรีเกมยังไม่หมดนะคะ รับมาแล้ว 1,500 ง่ายๆแบบนี้นะคะ ขอเยอะๆนะคะซานต้า ใครอยากจะลองปั่นแตกๆ ปั่นง่ายๆนะคะ แตกง่ายๆ แตกไวๆแบบนี้นะคะ ลองดูเลยนะคะ เล่นเว็บไหนไม่เฮงนะคะ ลองเล่นเว็บเดียวกับเจ๊หมวยดูได้นะคะ Sky Casino 89 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ บวกมาแล้ว 2,700 สวยๆค่ะสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @2 เซียน TH ได้เลยค่ะ พิมพ์ @2zeanth ค่ะ
Sky Casino 89